Keyword มันคือเลือกเรียนเองได้
ก็สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะเลย ก็เลยรู้สึกอยากเข้าที่นี่มากขึ้นค่ะ
มีทางเลือกมากขึ้นครับ
หนูชอบฐานปรับลุคค่ะ เพราะว่าหนูอะได้ทำกิจกรรมอยู่ข้างหน้าด้วย หนูได้เดินเดินแบบกับพี่
เป็นเหมือนว่าเสริมความมั่นใจเสริมบุคลิก
ได้ฝึกบุคลิกภาพของตัวเอง แล้วก็ได้ฝึกความมั่นใจของตัวเองค่ะ
ทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ส่วนหนูนะคะก็ชอบการถ่ายรูปสินค้าค่ะ รู้จักองศาแสงสี
ชอบเวิร์กช็อปการสร้างรายได้ค่ะ เพราะว่าได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ความรู้ค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ในตอนเรียนได้ดีด้วยค่ะ พี่เขาแนะนำดีมากค่ะ
ทำตัวยังไงให้ลูกค้าเข้ามาดูคลิปเราค่ะ
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปักตะกร้าหรือว่าการแบบจำลองอาชีพด้วยค่ะ ว่าแบบทำยังไงให้ยอดเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ชอบกิจกรรมของบอร์ดเกมมากที่สุดครับ มันสนุกแล้วก็ได้เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
Community วันนี้นะครับก็ทุกคน friendly มากครับ แล้วก็เป็นกันเองสุดๆ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่มากมายเลย
ส่วนน้องๆที่อยากจะมานะคะก็มาเลยค่ะ สนุก
ก็อยากให้มีงานนี้เกิดขึ้นอีกค่ะสำหรับพวกหนูที่เป็นม.6 แล้วก็อยากให้น้องๆรุ่นถัดไปของโรงเรียนพวกหนูได้มาหาความรู้จากมหาลัยนี้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆค่ะ
อยากให้มีอีกค่ะ อยากให้มีเรื่อยๆเลย เพราะว่าน้องรุ่นกันก่อนจะได้มาด้วยเพราะหนูอยู่ม.6 แล้ว
ถ้ามีก็อยากมาครับ
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็หนูเล็งมอนี้ไว้ด้วย